บทที่ 19 ทอทหารเป็นทอธง เรามักจะได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้ามีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ ส่วนใหญ่ก็เลยตกใจ หนักใจว่าการจะศึกษาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าคงจะต้องเป็นเรื่องใหญ่ จะต้องใช้เวลามากมายเหลือเกินจึงจะเรียนได้จนครบ 84,000 ข้อ แต่ถ้าได้ศึกษาให้กระจ่างแล้วจะพบว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนรู้ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ หรือจะพูดไปแล้วไม่ใช่เรื่องจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ข้อธรรมมากมายเป็นหลักหมื่นหรือหลักพัน หรือแม้กระทั่งเป็นหลักร้อยๆข้อด้วยซ้ำไป เปรียบเสมือนที่พระพุทธเจ้าได้ทรงอุปมาอุปไมยให้กับสาวกของพระองค์ว่า สิ่งที่พระองค์นำมาสอนนั้น เปรียบเหมือนใบไม้ในกำมือ แต่ความจริงในโลกนี้เปรียบเหมือนใบไม้ในป่า ซึ่งมีอีกมากมายมหาศาล แต่ไม่มีความจำเป็นต้องไปรู้ เพราะแค่ที่พระองค์นำมาสอนนี้ก็เพียงพอที่จะปฏิบัติได้จนถึงขั้นพ้นทุกข์สิ้นเชิงได้แล้ว ฉันใดก็ฉันนั้น หากเราต้องการเป็นเพียงนักปฏิบัติธรรมเพื่อให้ตนเองทุกข์น้อยลง ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นปราชญ์ด้านพุทธศาสตร์ที่จะต้องรู้ละเอียดลึกซึ้งในทุกข้อธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ เราเพียงแต่ยึดหลักธรรมสำคัญที่จะช่วยให้เราทุกข์น้อยลงเท่านั้นก็พอ ไม่ต้องทุ่มเทเวลาที่จะไปเรียนรู้รายละเอียดอะไรที่เกินความจำเป็น ขอเพียงให้เข้าใจและปฏิบัติตามหลักธรรมที่สำคัญเท่านั้น ก็น่าจะเพียงพอสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาหรือมีเวลาน้อย หลักใหญ่ของคำสอนของพระพุทธองค์คือให้เราเอากิเลสออกจากใจ ดังนั้น ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนที่บ้านบนรถที่ทำงาน หรือเวลาใด จะใช้เวลากี่นาทีก็แล้วแต่โอกาสจะอำนวย ให้มาคิดสอนใจตัวเอง หากทำได้เช่นนี้จะเห็นว่าเรามีเวลาเหลือเฟือที่จะปฏิบัติธรรม เมื่อเราฝึกคิดพิจารณาสอนตัวเองจนเกิดความเคยชินและเข้าใจในข้อธรรมพอสมควรแล้ว จะเปรียบเสมือนเราฝึกหัดชกลมอยู่ทุกวัน ต่อไปเราก็ก้าวขึ้นเวทีเพื่อต่อสู้กับคู่ชกจริง แต่ก่อนเราจะรับรู้สิ่งต่างๆว่ามันเป็นอะไรตามที่เห็นหรือได้ยินและจบแค่นั้น แต่ตอนนี้ทุกขณะที่เราเห็นหรือได้ยิน เราจะนำสิ่งเหล่านั้นน้อมเข้าสอนตัวเอง มาเทียบกับพฤติกรรมของตัวเราว่าเป็นอย่างไร อะไรที่ไม่ดีเราจะไม่ทำแบบนั้น อะไรที่ดีก็จดจำมาทำ คิดพิจารณาสิ่งที่ทำอยู่หรือกำลังจะทำให้ไปเชื่อมกับข้อธรรมที่เราชกลมมานั่นแหละ แต่คราวนี้เราจะเห็นจริงตามไม่เป็นเพียงการชกลมแล้ว เพราะสิ่งที่กำลังทำนั้นตรงกับข้อธรรมที่เราเคยสอนตัวเอง หลวงพ่อทูลท่านบอกว่าวิธีง่ายๆคือพัฒนาทอทหารคือ ทอสรามธรรม ให้เป็นทอธงคือทอรอหันหมอมาธรรมนั่นเอง การปฏิบัติธรรมในแนวของหลวงพ่อทูลนี้จะเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นขั้นชกลมหรือขึ้นเวทีก็ไม่ได้เบียดบังเวลาในชีวิตประจำวันไปแต่อย่างใดเลย เพราะท่านให้เราทำตัวตามปกติ ทำทุกอย่างในชีวิตประจำวันอย่างที่เคยทำ เพียงแต่ให้คิดให้เป็นเพื่อให้เกิดปัญญา นั่นคือเอาโลกมาเชื่อมกับธรรม หลวงพ่อท่านย้ำอยู่เสมอว่าโลกอยู่ที่ไหนธรรมก็อยู่ที่นั่น ธรรมทุกหมวดโลกทั้งหมดเป็นหินลับปัญญา จริงอยู่ ในช่วงแรก ของการปฏิบัติเราจำเป็นต้องอาศัยตำรา ต้องพึ่งพาครูบาอาจารย์ หากเรามีโอกาสที่จะไปหาครูบาอาจารย์ที่วัดหรือที่สำนักปฏิบัติธรรมก็เป็นการดี แต่หากไม่มีเวลาที่จะทำเช่นนั้นก็ใช่ว่าจะหมดโอกาสที่จะปฏิบัติธรรม ในเมื่อเรามีพระพุทธเจ้าเป็นบรมครูอยู่แล้ว ตำราท่านก็ให้ไว้แล้วนั่นคืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา วิธีปฏิบัติ ท่านได้บอกไว้แล้วให้เดินตามมรรคมีองค์8คือสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบหรือเห็นให้ตรงกับความจริงคือมองให้เป็น สัมมาสังกัปโปคือความดำริหรือคิดชอบคือคิดให้เป็น สัมมาวาจาคือความสำรวมในคำพูดคือพูดให้เป็น สัมมากัมมันโตคือการทำแต่สิ่งที่ดีคือทำให้เป็น สัมมาอาชีโวคือการดำรงชีพชอบคือทำหน้าที่ให้ที่ดีอยู่ให้เป็น สัมมาวายาโมคือความเพียรชอบหรือเพียรให้ถูกวิธีเพียรให้เป็นคือเพียรลดละกิเลสนั่นเอง สัมมาสติคือความมีสติชอบคือมีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันกิเลส หรือใช้สติให้เป็น สัมมาสมาธิ คือมีสมาธิตั้งใจมั่นที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อให้พ้นทุกข์ คือใช้สมาธิให้เป็น หลักสำคัญได้บอกไว้แล้วว่าให้เอากิเลสออกจากใจ เราอยู่ตรงไหนเวลาไหนก็ฝึกที่จะเอากิเลสออกจากใจได้ ไม่จำเป็นจะต้องวิ่งไปที่นู่นที่นี่ให้เสียเวลา นอกจากว่าปฏิบัติไปแล้วเกิดติดขัด เราจึงค่อยหาตำรามาดูหรือไปหาครูบาอาจารย์ให้ท่านช่วยแก้ไขให้ ซึ่งในช่วงแรกอาจจะไปพบครูบาอาจารย์บ่อยครั้ง แต่เมื่อชำนาญแล้วการไปพบท่านก็อาจไม่บ่อยอย่างที่เคย ซึ่งไม่ได้สิ้นเปลืองเวลาจนเป็นเหตุให้เอามาเป็นข้ออ้างว่าไม่มีเวลาที่จะปฏิบัติธรรม ทั้งที่มีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นมาก และที่ไปทำกันนั้น ส่วนใหญ่มักจะเป็นธรรมดำ หรือไม่ก็เป็นสีเทาๆเสียด้วย บทที่ 20 ตำราและอาจารย์ ส่วนใหญ่ การรักษาศีลห้าและการทำบุญทำทาน ชาวพุทธที่มีความตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรมนั้นจะเข้าใจดี ไม่สับสนในสองเรื่องนี้ แต่ข้อชำระจิตให้ขาวรอบหรือชำระจิตให้บริสุทธิ์นี้ ส่วนใหญ่ยังสับสน เพราะสิ่งที่เห็นในชีวิตประจำวัน ส่วนมากจะพาให้เราวกวนหลงทาง จึงเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้กระจ่าง ก่อนที่จะลงมือปฏิบัติ พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่มีถึง 84,000 ข้อ เปรียบเหมือนเราเดินเข้าไปในร้านขายยา แล้วไปบอกอาการของโรคให้กับหมอตี เพื่อหยิบยาให้ หากโชคดีโรคเราก็หาย แต่หากยาที่หมอตีหยิบให้ไม่ถูกกับโรคเรา ก็เสียเงินเสียเวลากินยานั้นไปเปล่าๆ หรือบางกรณีอาจเกิดอันตรายจากยานั้นก็เป็นได้ เราจึงควรที่จะไปหาแพทย์ให้ตรวจวินิจฉัยโรคต้องเสียก่อน แล้วค่อยเอาใบสั่งยามาซื้อยาจากร้านขายยา โลกปัจจุบันนี้มีแพทย์อยู่เต็มบ้านเต็มเมือง แต่ไม่ใช่ว่าแพทย์ทุกคนจะวินิจฉัยโรคเราได้ถูกต้องแม่นยำ ก็ต้องเสี่ยงต้องลองกับหมอแต่ละคนอยู่ดี ระหว่างที่รักษาอยู่กับหมอคนนั้น เราต้องใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วย เฝ้าดูผลของการรักษาว่าอาการดีขึ้นหรือไม่อย่างไร ไม่ใช่หลงเชื่อหมอโดยไม่ลืมหูลืมตา หากรักษาแล้วไม่ดีขึ้น เราก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะเปลี่ยนหมอหรือไม่อย่างไร นั่นคือต้องเสี่ยงไปเรื่อยๆ แต่ความเสี่ยงน้อยกว่าเราไปหาหมอตี จะไม่เสี่ยงเลยนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะเราไม่ได้เกิดในสมัยพุทธกาล ไม่มีโอกาสได้พบกับพระพุทธเจ้าที่เป็นสุดยอดของแพทย์ ที่วินิจฉัยและสั่งยาได้ถูกโรคกับ โรคทุกชนิด เราเกิดช้าไป 2,500 กว่าปี ก็ต้องใช้ปัญญามากขึ้น พิจารณาให้ดีว่าจะเชื่อหมอคนไหนดี หลวงพ่อทูลบอกว่า ธรรมะแต่ละหมวดนั้นดีทุกหมวด เหมือนกับยาทุกประเภทก็ดีด้วยกันทั้งหมด แต่ยาชนิดไหนจะถูกกับโรคเรา ประเด็นสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ ท่านบอกว่าต้องดูโรคของเราให้เป็น ถ้าไม่ดูโรคจะหายามาแก้ไม่ถูก ฉะนั้นต้องฝึกตัวเราให้เป็นหมอรักษาตัวเอง คือเป็นทั้งคนป่วย เป็นทั้งหมอ หายามารักษาตัวเอง ยาถูกกับโรคก็รู้ ยาไม่ถูกกับโรคก็รู้ แต่คนสมัยนี้เอาธรรมะแต่ละหมวดมาปฏิบัติ โดยไม่รู้ตัวเองว่าเป็นโรคอะไร โรคกิเลสตัณหาตัวไหนจึงไม่ค่อยจะได้ผล เพราะธรรมะหมวดนั้นๆไม่ตรงกับกิเลสตัณหาของตัว ก็แก้โรคของตัวเองไม่ได้ การที่จะรู้ว่าธรรมหมวดไหนเหมาะที่จะนำมาแก้โรคของเรา นอกจากจะต้องศึกษาให้รู้ว่า ธรรมข้อนั้นใช้แก้กิเลสตัวไหนแล้ว จะต้องเลือกวิธีปฏิบัติให้ตรงกับจริตของเราด้วย ไม่ใช่ขึ้นชื่อว่าธรรมะแล้ว จะนำมาแก้กิเลสในตัวทุกคนได้หมด เหมือนกับยาชนิดหนึ่ง ที่ใช้รักษาโรคนี้กับคนนี้ได้ผล ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้รักษาได้ผลกับทุกคน ดังคำที่ว่าลางเนื้อชอบลางยา ดังนั้น ในปัจจุบันที่เราไม่มีโอกาสได้รับข้อธรรมโดยตรงจากพระพุทธเจ้า จึงต้องใช้ปัญญาขวนขวายหาจริตของเราให้เจอ ว่าจริตเดิมเราเป็นอย่างไร เราสร้างบารมีธรรมมาแบบไหน หลักใหญ่คือให้ตรวจสอบตัวเองให้มั่นใจว่าเราเป็นพวกเจโตวิมุตติหรือเป็นพวกปัญญาวิมุตติ แล้วเลือกหมวดธรรมหรือธรรมโอสถที่ทำแล้วรู้สึกพอทำได้ไม่ฝืนใจจนเกินไปมาลองปฏิบัติดู เมื่อลองเอาข้อธรรมตลอดจนวิธีปฏิบัติแต่ละอย่างมาปฏิบัติดูแล้ว ให้หมั่นสังเกตว่าการปฏิบัติของเราก้าวหน้าแค่ไหน เรารู้สึกเป็นธรรมชาติหรือฝืนธรรมชาติของเราจนเกินไป พฤติกรรมเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างชัดเจนหรือไม่ กิเลสเบาบางลงแค่ไหน เราออกไปจากใจได้จริงหรือว่ามันแอบไปหลบอยู่ ทุกท่าน ทุกอย่างเป็นเรื่องที่ท่านจะต้องทำตัวเป็นหมอรักษาตัวเองอย่างที่หลวงพ่อบอกไว้ เพราะมาถึงสมัยนี้ต้องพึ่งสุภาษิตที่ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะเราเกิดไม่ทัน ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า อย่างไรก็ดีเรายังโชคดีที่พระพุทธเจ้าได้กรุณาบอกตำรายาไว้ให้ โชคดีที่ท่านเขียนแผนที่ไว้ให้ เพียงแต่ว่าต้องหาแผนที่ฉบับของท่านให้เจอ หรือไม่ก็ต้องหาแผนที่ที่ลอกจากต้นฉบับของท่านให้เจอเท่านั้นเอง เพราะหากเราไปเอาแผนที่ฉบับที่ผิด มาใช้นำทาง เราก็จะไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่ต้องการ เปรียบเหมือนจะขับรถจากกรุงเทพไปเชียงรายก็ต้องดูแผนที่ศึกษาเส้นทางให้รู้ว่าจะต้องใช้ถนนสายไหนระยะทางกี่กิโลเมตร พิจารณาว่าจะออกเดินทางกี่โมงจะใช้ความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่จะหยุดพักที่ไหนบ้าง และจะถึงเชียงรายกี่โมงอาหารการกินระหว่างทางจะทำอย่างไร จากนั้น ก็ขับไปตามแผนการที่กำหนดตามเส้นทางตามแผนที่ เราก็จะถึงเชียงรายในเวลาใกล้เคียงกับที่กำหนดหากไม่มีเหตุปัจจัยอื่นๆเข้ามาแทรก แต่หากเอาแผนที่ฉบับที่ผิดมาดูโดยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแผนที่เดินทางไปเชียงราย ต่อให้ขับไปจนตายก็ไม่มีโอกาสไปถึงเชียงราย หรือได้แผนที่ถูกต้องมาแต่ไม่ได้ศึกษาวางแผนการเดินทางให้รอบคอบเสียก่อน ก็อาจต้องเจอปัญหาสารพัดอย่างระหว่างทาง กว่าจะถึงเชียงรายก็อาจเลือดตากระเด็น ฉันใดก็ฉันนั้น ในการปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะข้อชำระจิตให้ขาวรอบนี้ จึงต้องขวนขวายหาแผนที่ฉบับที่ถูกตรงกับของพระพุทธเจ้าให้ได้ จะได้ไม่เสียเวลาหลงทางหรือพลาดโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายชีวิตของเรา การที่จะทราบว่าข้อธรรมอุบายธรรมหรือแนวทางปฏิบัติธรรมที่นำมาใช้นั้น ถูกต้องตรงกับแผนที่ฉบับที่พระพุทธเจ้าเขียนไว้หรือไม่ เราต้องหมั่นตรวจสอบตัวเองว่า เมื่อปฏิบัติไปตามวิธีที่เราได้รับการแนะนำจากตำราหรือครูบาอาจารย์ท่านนั้นๆไปสักระยะแล้วกิเลสลดลงหรือไม่ กิเลสตัวไหนบ้างที่ยังไม่ลด กิเลสตัวไหนบ้างที่ลด กิเลสตัวไหนลดได้มากกิเลสตัวไหนลดได้น้อย เราสามารถเผชิญกับปัญหาต่างๆได้อย่างมีสติมีปัญญากว่าแต่ก่อนหรือไม่ ความทุกข์ใจน้อยลงกว่าแต่ก่อนหรือไม่เมื่อต้องเจอกับปัญหาในลักษณะนั้นๆหากได้คำตอบในทางบวกแสดงว่าแนวทางปฏิบัติที่ใช้อยู่นี้เหมาะกับเรา นั่นคือเลือกหมอถูกหรือได้แผนที่ฉบับถูกต้องมาแล้ว หากเพียรพยายามต่อไปย่อมจะถึงที่หมายได้สมความปรารถนา แต่หากปฏิบัติไปเท่าไหร่ความโลภความโกรธความหลงยังไม่ลดลงอย่างเห็นได้เป็นรูปธรรม หรือบางทีดูเหมือนกับว่ามันลดลงแล้ว แต่พอเจอปัญหาหรือสิ่งยั่วยุหรือสิ่งเร้าที่ระดับสูงหน่อย กิเลสทั้งหลายที่คิดว่ามันลดมันหายไปแล้วก็วิ่งกลับมาอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา นั่นแสดงว่าแผนที่ที่ได้มาไม่ใช่ฉบับที่ถูกต้องแล้ว เปรียบเหมือนยาที่หมอให้นั้นไม่ได้รักษาโรคอย่างเด็ดขาด เพียงทำให้อาการดีขึ้นชั่วคราวแล้วก็ทรุดลงอย่างเดิม เราคงต้องขอเปลี่ยนยาหรืออาจถึงขั้นเปลี่ยนหมอ ไม่ใช่ยังดึงดันที่จะรักษากับหมอคนนั้นต่อไป สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าทรงรู้ว่าใครบำเพ็ญบารมีมาอย่างไรแบบไหน พระองค์ทรงให้ข้อธรรมที่ตรงกันกับบารมีเก่าที่เขาสร้างมาผู้นั้นจึงบรรลุธรรมได้ง่ายเมื่อฟังธรรมจากพระองค์ท่าน เพราะเป็นการต่อยอดจากบารมีเก่าที่เขาสร้างมา เปรียบเหมือนกับผู้นั้นตักน้ำใส่ตุ่มของตนไว้เกือบจะเต็มแล้วในชาติก่อน เมื่อเกิดมาใหม่ก็ตักต่ออีกไม่กี่ขันก็ได้น้ำเต็มตุ่ม พระพุทธเจ้าทรงทราบดีว่าสมัยหลังพุทธกาลจะไม่มีใครคอยบอกคอยแนะข้อธรรมที่ตรงกับบารมีเก่าของแต่ละคนได้ เพราะญาณนี้เป็นญาณเฉพาะของพระองค์เท่านั้น ท่านจึงทรงเขียนแผนที่ไว้ให้ว่าให้ใช้สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป คือหลักปัญญานำในการปฏิบัติจะได้ใช้ปัญญาหาโรคของตัวเองเจอหายาที่แก้โรคนั้นได้ถูกต้อง เราไม่ได้เกิดในสมัยพุทธกาลไม่มีโอกาสที่จะได้รับข้อธรรมอุบายธรรมจากพระพุทธเจ้าโดยตรง เราได้แต่แผนที่ของท่านมาแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นแผนที่ฉบับที่ถูกต้องของท่านจริงหรือไม่ จึงต้องใช้ปัญญาของเราอย่างมากที่จะพิจารณาหาเหตุหาผล ตรวจสอบพฤติกรรมตรวจสอบจิตของเราอยู่ตลอดเวลาด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่เข้าข้างตัวเอง เพื่อดูให้แน่ว่าชำระจิตของเราได้สะอาดขึ้นทุกวันจริงหรือไม่ หรือแค่เอาน้ำไปลูบแล้วหลงคิดว่ามันสะอาด ตำราที่นำมาศึกษาหรือคำสอนที่ครูบาอาจารย์สอนเรารับมาพิจารณาแล้วลองเอามาปฏิบัติ แล้วใช้สติใช้ปัญญาของเราตรวจสอบด้วยความระมัดระวังรอบคอบด้วยเหตุด้วยผล เพราะหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นหลักธรรมที่ประกอบไปด้วยเหตุด้วยผล ไม่ใช่ไม่มีที่มาที่ไป หลวงพ่อทูลขิปปปัญโยท่านให้ปริศนาธรรมไว้ว่า อย่าตามตำราแต่อย่าทิ้งตำรา ส่วนปริศนาธรรมที่หลวงปู่ดูลอตุโลท่านให้คือ ผู้ใดหลงไหลในตำราและอาจารย์ผู้นั้นไม่อาจพ้นทุกข์ได้ แต่ผู้ที่จะพ้นทุกข์ได้ต้องอาศัยตำราและอาจารย์เหมือนกัน ใครตีปริศนาธรรมทั้งสองบทนี้ออกย่อมมีโอกาสที่จะพบแผนที่ฉบับดั้งเดิมที่พระพุทธเจ้าเขียนไว้อย่างแน่นอน เราจำเป็นต้องอาศัยตำราต้องมีครูบาอาจารย์เราเคารพและกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องเชื่อตำราหรือเชื่อที่ครูบาอาจารย์สอนทุกอย่าง เราต้องยึดหลักที่พระพุทธเจ้าทรงสอนชาวกาลามชนว่า อย่าได้เชื่อเพียงสักว่าอ้างมาจากตำราหรือคัมภีร์ ให้ใช้เหตุใช้ผลพิจารณาให้ดีรวมทั้งเอามาปฏิบัติก่อนจึงค่อยตัดสินใจว่าควรเชื่อหรือไม่ สำหรับครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนไว้มีใจความโดยสรุปว่า ครูบาอาจารย์ท่านใดท่านจะมีอิทธิปาฏิหาริย์สามารถเหาะเหินเดินอากาศหรือหายตัวได้ หรือได้ญาณสามารถอ่านใจหรือบอกเราได้ว่าชาติก่อนๆเราเคยเกิดเป็นอะไร แต่หากท่านไม่สอนให้เราเกิดปัญญารู้วิธีที่จะลดละกิเลส ก็ไม่เกิดประโยชน์ใดกับเราเลย มีแต่จะชื่นชมงมงายไปกับสิ่งเหล่านั้น ครูบาอาจารย์ท่านใดที่สอนให้เราเกิดปัญญาเห็นธรรม สามารถลดละกิเลสได้ นั่นแหละจึงจะเกิดประโยชน์แก่เรา ดังนั้นจะพึงเชื่อตำราเล่มไหน ฝากตัวเป็นศิษย์กับครูบาอาจารย์ท่านใด โปรดใช้วิจารณญาณของท่านตามอัธยาศัย